สวัสดีครับ ช่างเหนาะหนองแคนครับ มื้อนี้มาซื้อหญ้าให้งัวครับแพงโกล่า กิโลละห้าบาทครับ อืม กิโลละห้าบาทอยู่บ้าน เอ่อเขตภูฝ้ายนะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เบิ่ง คอกงัวเพิ่นครับ บรรยากาศดีแฮงครับเป็น มีสวนยางแล้วก็มีไฟฟ้าเข้ามา ดีแฮงครับ <coughs> ไปไทยใกล้บ่ได้ฮ้อนครับ เอาส่ำนี้ก่อนล่ะครับ สวัสดีครับ